สวัสดีครับพบกับชัยนัทออนทัวร์นะครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวแล้วก็ทำบุญกันที่วัดเทพิทักษ์ปุญญาลามนะครับผมเวลาเราเดินทางจากโคราชกับกรุงเทพเนี่ยซ้ายมือนะครับแถวแถวกลางดงเนาะเราจะเห็นหลวงพ่อองค์สีขาวๆองค์ใหญ่อยู่ทางบนเขาเนาะสวยงามสวยเด่นเป็นสง,ง่าชัยนัทออนทัวร์จะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวกันท่องเที่ยวไปด้วยกันครับผมในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับผม ลานจอดรถเราก็จอดได้บางทีก็เห็นนกยุงนะครับเดินอยู่ตามเขานะครับตามที่จอรดรถนะครับผม <c oughs> เดินกันไปกับไก่ไก่แจ้นะครับที่นี่ก็จะมีไก่แจ้เยอะที่เราจะไปนะั้นเราจะต้องเดินขึ้นเขาไปนะครับผมเห็นไหมพระที่อยูอ่หลงพวกขาที่อยู่บนเขานั้นเราจะต้องขึ้นบันไดไปเห็นว่าหน้าจะมีบันไดทั้งหมดหนึ่ัน้ขั้นนะ,ะเรามาลองกําลังเราจะสู้กันไหวไหม <c oughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ3ามโมงเย็นเนาะ เราจะใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงถึงจะขึ้นไปถึงเนาะ <c oughs> ก็วันนี้ก็เดินทางไปเที่ยวมาหลายจุดเนาะที่นี่ก็น่าจะเป็นจุดสุดท้ายสาหรับวันนี้แล้วถ้าลงมาก็คงไปไหนไม่ได้แล้วครับผมคงจะมืดนะครับตรงนี้ก็จะมีพวกแมคคานะครับผมเขามาขายผลไม้ขายน้ําผึ้งนะครับของช่ารวยไว้ให้เราตอนซื้อตอนขากลับเนาะเอากลับบ้านเอาไปฝากเพื่อนฝากผูงได้เนาะ <c oughs> แล้วก็ด้านหน้าก,ก็จะเป็นอุโบสถนะครับผมแต่อุโบสถนีผมคง ไม่ได้พาเพื่อนๆเข้าไปชมกันเนาะเราจะไปชมขึ้นเขาไปยังข้างบนกันก่อนดีกว่าเนาะก็ค่อยๆขึ้นไปแล้วกันเนาะ,ะเราเห็นหลวงพ่ออย, oriented, ยอยู่ทางด้านบนนะ <Melt, S 1> ครับสวยเด่นเป็นสง่าอยู่ทางด้านบนเนี่ยครับข้างล่างเราก็จะเห็นนกยุงนะครับผมเขาก็<ๆ>เดินอยู่นะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเห็นเดินเป็นคู่เนาะมีตัวคู่แล้วก็ตัวเมียนี่ตัวคู่นะครับผมเราเห็นกล้องเขาก็ตกใจอ๊ะตัวอะไรวะส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวเมียเนาะ เขาก็จะอยู่กันเป็นคู่นะครับผมสวยงามดีวัดนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีนกยุงนะครับอยู่ทั่ววัดเลยนะครับเราก็จะเห็นตามทางนะครับค่อยๆเดินขึ้นไปกันนี่ก็จะเห็นเป็นอีกคู่หนึ่งนะนี่เขาก็จะอยู่กันเป็นคู่คู่อย่างนี้เนาะถ้าโชคดีเราก็จะได้เห็นเขากลางตีกลําแพนเนะนี่ครับเขาก็หากินอยู่เหมือนไก่เลยนะครับผม <laughs> หากินตามพื้นเหมือนไก่เลย,เด,ยเดินขึ้นไปกันต่ออ่าหอนทางยังอีก ยาวไกลสู้ๆสูๆส้ๆขึ้นไปให้ถึงข้างบนตอนนี้ผมยังไม่ได้เริ่มขึ้นไปที่บันไดเลยนะครับผมนี่ก็ซูมจากทางล่า,ลางขึ้นไปยังด้านบนหลวงพอ่ออยู่ตรงบนเขาตรงหน้าผาสวยดีเนาะตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมก็ควรปฏิบัติรับต้องมีล้างมือนะครับผมแล้วก็รักสงบนะครับใส่แมสนะครับผมขึ้นไปไวัดไขวัดอุณหภูมินเนาะรตรงด้านหน้าที่เห็นก็จะมีเป็นรูปปั้น อยู่รูปหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันน่าจะเป็นอูปุปั้นของอพระพุทธเจ้าน้อยนะครับผมตอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระราชกุูมานอยู่ทางด้านหน้านะครับผมให้เรามากลาบไหวแล้วก็จะมีกระดิ่งนะครับผมกระดิ่งเงินกระดิ่งทองให้เรามาติดไหว้ทําบนกันก็สําหรับใครที่ไม่ขึ้นไปนะครับผมก็จะมีองค์จําลองอยู่ทางด้านล่างเลยนะแล้วก็มีอาปปั้นมี พระอินนะครับผมให้เรามากราบสักการบูชากันด้วยทางด้านขวาก็จะมีเป็นละฆังให้เราได้าตีเนาะแล้วก็มีลูปปั้นช้างนะครับผมมีลูปปั้นช้างอยู่ตรงด้านบนเนาะเพื่อนๆเห็นไหมครับเป็น,ปน,ปนช้างถวายน่าจะเป็นถวายอ้อยเนาะตามที่เราได้เคยลรํ่เรียนได้เคยรู้กันมานะครับผมช้างถวายอ้อยลิงถวายน้ำผึ้งเนาะให้กับพระพุทธเจ้า ตรงนี้ก็เป็นจุดทางที่จะขึ้นเขาไปนะครับผมก็นับกันตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยเนาะ <c oughs> ก็อาจจะต้องพักบ่อยหน่อยนะครับผมสาหรับผมที่เป็นโวคความนันอยู่ด้วยนะก็ค่อยๆขึ้นค่อยๆไปแล้วกันเนาะขึ้นไปถึงก็น่าจะเย็นพอดีผมว่าน่าจะสักสี่โมงสี่โมงครึ่งเนาะสำหรับผมกว่าจะขึ้นไปถึงเห็นไหมครับบันไดสวยดีเนาะขึ้นไปถึง ด้านบนของหลวงพ่อค่อยๆขึ้นไปกันก็ค่อยๆเดินขึ้นไปนะครับผมก็ขึ้นไปถึงช่วงเย็นสูงๆน่าจะได้วิวสวยงามให้เราได้ชมกันเดี๋ยวผมจะเก็บความงามข้างบนอมา,าฝากเพื่อนๆกันนะครับตามระยะทางถ้ามีจุดอะไรผมก็จะแวะถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจุดทางด้านล่างเนาะที่ผมขึ้นมาเป็นช่วงหนึ่งนะครับผมเห็นบันไดไหม ก็จะมีที่พักอยู่เรื่อยๆนะครับผมตรงจุดพักนี้นะครับก็จะมีรูปปั้นครูบาอาจารย์ให้เรามากราบไหว้กันนะครับอีกข้างกันก็จะมีพระสุดที่ทำรังสีคำมภีมเมธอาจารย์นะครับผมก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับวัดอโศกการามนะครับผมแล้วก็เป็นผู้ดำริสร้างหลวงพ่อขาวและก็อารามแห่งนี้นะครับผมลรามาโดนะครับผมรูปร่างหน้าตาของหลวงพ่อท่านเนาะที่ มีการลิเริ่มคิดจะสร้างนะครับผมหลวงพ่อขาวนะครับที่อยู่บนเขาที่เราจะขึ้นไปชมกันข้างบนก็จะมีพระพุทธรูปปรางต่างๆนะครับผมให้เรามากาบสักการะบูชากันนะครับผมแล้วเราก็ถึงจุดที่จะต้องเดินขึ้นไปบนเขากพต่อนะครับผม1น5่ขั้นนะครับผมมาถึงแล้วก็ต้องไปให้ถึงเนาะไปด้วยกันที่วัด เขาก็จะมีศาลาอย่างนี้นะครับผมเป็นศาลาให้เรามานั่งพักเหนื่อยเนาะมีอย่างเงี้ยไปตลอดเลยครับทุกระยะทุกระยะก็จะมีให้เราไปพักกันเนาะประมาณสัก10บไม่เกิน20เมตรเนี่ยก็จะมีศาลาให้เรานั่งพักกันนี่คือจุดที่เราขึ้นมานะครับผมแต่ก็ไม่ได้นับนะครับผมว่าขึ้นมากี่ขั้นแล้วแต่ก็สูงพอสมควรนะเนาะมัวแต่หอบอยู่ครับเลยไม่ได้นับเลยว่ามากี่ขั้น สำหรับศาลานั่งพักเนาะแต่ละจุดก็จะสามารถเข้ามานั่งแล้วก็เข้ามานั่งชมวิวได้นะครับผมจะมีวิวให้เราได้ชมกันนะครับก็เป็นวิวเมืองเนาะนะครับผมแถวนี้น่าจะเรียกว่าบ้านกลางดงนะครับผมก็ถนนที่เห็นอยู่เนี่ยที่ผมถ่ายเพือเ่อนชมน่าจะเป็นถนนเส้นสายมอเตอร์เวย์นะครับผมเนี่ยที่กําลังสร้างอยู่นะครับผมสายมอเตอร์เวย์ใหม่ที่จะไปโคราชเนาะ ทางถนนที่เข้ามาจากปากทางนะครับก็จะเป็นทางในที่เพื่อนๆเ,เห็นอยู่ทางด้านหน้าเนาะก็เข้ามาจากปากทางก็น่าจะประมาณ5กิโลนะประมาณนั้นก็ไม่ไม่เกินนี้เนาะเข้ามาไม่ไกลมากจากถนนมิตรภาพก็ด้านข้างนะครับมันก็จะมีแต่ป่านะครับขึบน้นมาบนนี้ก็มีแต่ป่าสองข้างทางก็เป็นป่าแล้วก็เป็นบันไดขึ้นไปแนละ้วมันก็จะมีเป็นหิน เป็นหินแกลนิตเนาะไม่แน่ใจนะเห็นไหมครับผมเป็นหินแข็งแข็งเงี้ยหินแกรนิดนี่หินปูนก็ไม่แน่ใจนะก็มีเพื่อนๆนะครับผมเดินขึ้นไปอยู่ทางข้างบนแล้วครับแซงไปแล้วครับตอนนี้นี่ก็เป็นทางขึ้นมานะครับผมก็เรียกว่าเอาเรื่องพอสมควรนะครับผมให้ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับนี่ก็เป็นป่าแล้วก็เป็นบันไดขึ้นไปก็มีเพื่อนๆเดินขึ้นมาเป็นเพื่อนัน,นครับ นะครับไปถึงข้างบนที่น้องผู้ชายยังอยู่ก็ต้องหักซ้ายไปอีกนะไม่แนจ่จะถึงยังไงก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็เหนื่อยก็พักเพราะว่าผมนี่นะจะสัก1ิบขั้นไม่เกิน2ี่สิบขั้นก็ต้องพักหัวใจเต้นแรงเดี๋ยวเดี๋ยวจะหัวใจไวไายตายก่อนเนาะคนเป็นโรคความดันก็ต้องระวังรักษาสุขภาพตัวเองด้วยเนาะขึ้นไปกันตอ่อลุยๆ มาแล้วก็ต้องไปตอนนี้เราก็ขึ้นมาจนเกือบถึงแล้วนะครับผมน่าจะเล็กประมาณสัก30ขั้นดูด้านบนนะครับผมก็เห็นหลวงพ่ออยู่ฐานหลวงพ่ออยู่ทางด้านบนอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้วก็เหลืออีกประมาณสัก20-30ขั้นก็ถึงแล้วเราก็เดินขึ้นไปก็มีกำลังใจขึ้นเยอะเลยจากเมื่อกี้นี้มืดมนมอง,มองไม่เห็นทางจะลงดีหรือเปล่า เนาะความพยายามอยู่ที tamam ่ไหนความสําเร็จก็อยู่ที่นั่นตั้งปิตอธิฐานมาแล้วก็ขึ้นนะครับผมถึงแน่นอนอย่างผมเป็นโรคความดันเนี่ยมาก็ถึงับผมคนเป็นปกติเนี่ยหนุ่มๆสาวๆไม่ต้องกลัวถึงแน่นอนครับฮอบดังๆนี่ก็เป็นวิวนะครับที่มองจากทางด้านบนเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดอีกหน่อยนึงที่ขึ้นไปถึงองค์พระขาวนะครับผมแล้วก็จะมี ละคังให้เราตีนะครับว่ามาถึงแล้วมาถึงแบบหอบๆสวยเนาะนี่ครับมีน้องๆตีละคังละคังชายมาถึงแล้วตีเลยตีเลยตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงด้านบนขององค์หลวงพ่อขาวแล้วนะ คจะให้เพื่อนเพื่อนได้ชมหลวงพ่อขาวกันสวยงามเนาะก็มากราบพระพร้อมกันตนะ้องขอสิ่งใดก็ขอฝากผมมาแล้วกันเนาะขอให้เพื่อนเพื่อนได้สมดักใจท,ที่ตั้งใจหวังไว้ทุกประการสาธุสาธุสาธ,สาธุแล้วก็สามารถขึ้นไปกราบอย่างองค์หลวงพ่อได้นะครับผมก็จะมีที่สําหรับให้เราได้ขึ้นไปแล้วก็มีหลวงองค์พ่อจําลองหลวงพ่อขาวจําลองอยู่ทางด้านล่างก็มีนะเผื่อใครจะถ่ายภาพเก็บไว้ เป็นที่ระลึกนะครับผมหลวงพ่อองค์นี้ท่านชื่อว่าพระพุทธ,ธสรรกลศีมามงคลนะครับศีมามงคลเป็นชื่อที่ไพเราะมากเลยเนาะนี่ใต้ฐานของหลวงพ่อท่านเนาะองค์หลวงพ่อค่อนข้างจะใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับผมเห็นไหมเพื่อนเพื่อนก็ครอบภาพไปกราบไหว้บูชากันก็ได้เนาะตรงฐานหลวงพ่อก็จะมี พระพุทธรูปต่างๆนะครับผมให้เรามากราบไหว้สักการะอูชาแล้วก็ตรงด้านพระพักของหลวงพ่อนะก็จะตรงข้ามกับถนนมิตรภาพนะครับผมถ้าเรามาจากถนนพิจิตรภาพเนี่ยเราจะเห็นหลวงพ่ออยู่อยู่บนเขานะครับโดดเด่นใครวิ่งผ่านไปผ่านมายังไงก็เห็นครับผมเห็นไหมผมนี่ผ่านมาไม่รู้ทั้งเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่ได้เข้ามาก็มีโอกาสเข้ามาครั้งนี้นะครับผมต้องมากราบสักการะอุชาท่านกัน สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการที่จะขึ้นมาแล้วก็มาปฏิบัติธรรมเนาะมานั่งสมาธิมาเดินจงกรมที่นี่ก็ได้นะครับผมเพราะว่าข้างบนนี้ค่อนข้างจะเย็นนะครับพื้นกระเบื้องนี่เย็นเหมือนติดแอร์เลยอากาศเย็นสบายนะครับผมแต่จะต้องมาเป็นช่วงเย็นๆเนาะช่วงสักสามโมงเย็นไปแล้วนะถ้าเกิดว่ามาตอนเที่ยงเนี่ยผมว่าน่าจะร้อนพอสมควรเนาะก่อขึ้นมาแล้วใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคนเป็นความดันใช้เวลาครึ่งชั่วโมงแต่ถ้า เป็นคนปกติเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณสัก20นาทีก็ถึงเนาะเพื่อนๆก,กันก็เป็นเพื่อนก็ขึ้นมาได้เนาะน่าจะขึ้นมาได้ทุกคนนะครับผมบางทีก็เห็นคนมีอายุขึ้นมาเหมือนกันเนาะใครมาแล้วก็ขึ้นมาให้ถึงข้างบนเนาะสวยงามมากเลยเมื่อขึ้นมากราบพระแล้วเราก็มาชมวิวทางด้านบนนะครับผมแต่พระอาทิตย์เนี่ยไม่ได้ตกตรงนี้เนาะพระอาทิตย์ตกตรงหลังหลวงพ่อเขาก็จะมีสปอตไลท์นะครับเวลากลางคืนเราจะเห็นหลวงพ่อองค์ขาว แม้กระทั่งตอนกลางคืนเราวิ่งผ่านเราก็จะเห็นหลวงพ่อแต่ไกลเพราะว่าเขามีสปอรตไลท์เนาะแล้วก็แนวทางการสร้างสายมอเตอร์เวย์นะครับผมก็อยู่ตรงนี้เป็นเส้นที่เพื่อนๆเ,เห็นไปเนี่ยก็ไปตัดออกตรงไหนไม่แน่ใจเนาะจะมีตรงนู้นเดี๋ยวผมจะเดินไปแล้วสู่มให้เพื่อนๆดูที่เขากำลังตัดถนนกันตรงนี้ก็เป็นทางด้านล่างของวัดนะที่เราขึ้นมาจากทางด้านล่างนะครับผมตรงนี้นก็จะเป็นเตดีเป็นถนนนะครับถนนที่ เราผมเชิญพาเดินมาตั้งแต่แรกแล้วตรงที่นิ้วชี้นี่ก็เป็นเนี่ยลานจอดรถอยู่ตรงนี้ที่เราจอดรถกันอยู่ทางด้านขวาก็เป็นวิหารเป็นอุโบสถต่างๆนะที่อยู่บริเวณแถวนี้เห็นไหมอันนี้ผมซูมให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าไม่ซูมเนี่ยจะเห็นเล็กมากเลยอันนี้ถ้าเป็นมุมปกตินะที่ไม่ได้ซูมเลยครับผม <c oughs> ก็ไกลเอาเรื่องพอสมควรเลยทางมุมตรงนู้นนะครับผมเขากำลังเจาะเขาเะยครับผม เจาะผ่านไปแล้วสำหรับการสร้างทางมอเตอร์เวย์แล้วอีกหน่อยคนไปภาคอีสานนี่จะสบายขึ้นเนาะมีทางมอเตอร์เวย์แล้วสบายอีกหน่อยก็มีรถไฟความเร็วปานกลางเลยความเร็วสูงแล้วก็ยิ่งสบายไปใหญ่เลยก็เราขึ้นมาแล้วเราก็มากราบลาหลวงพ่อขาวกันเนาะที่เราก็จะทําการลงต่อไปอย่างด้านล่างนะครับผมทังด้านล่างมีอะไรเนาะเดี๋ยวผมจะค่อยๆพาเพื่อนๆไปชมแล้วกันไม่รู้ว่า ยังมีอะไรขายไหมเพราะว่ามันเย็นแล้วตรงนี้ก็เป็นทางลงนะครับผมขึ้นมาอีกทางหนึ่งลงมาอีกทางหนึ่งนะไอตอนขาลงนี้พูดเสียงดังเลยเนาะแต่อตอนขาขึ้นนี้พูดเสียงอ่อยๆนะครับหอบครับผมตอนขาขึ้นค่อนข้างจะสูงมากเลยทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าใครเคยไปวัดแถวๆกาญจนบุรีเนะาะวัดท้าคูหาแังกรสวรรค์ ก็มาที่นี่ได้นะครับผมเว่าที่นี่น่าจะขึ้นง่ายกว่าที่นั่นเยอะเลยนะครับผมที่นั่นทางเดินค่อนข้างจะลําบากขึ้นไปบนยอดเขาแต่ที่นี่มีบันไดตลอดทางนะที่ผมที่ผมถ่ายเพื่อนๆดูเนี่ยครับผมก็เปลี่นทางลงหรือว่าใครจะขึ้นทางนี้ก็ได้หรือว่าจะลงทางนี้ก็ได้เนาะเขาก็ไม่ได้ห้ามแต่อย่างใดสองข้างทางก็เป็นป่านะครับผมก็มีเสียงนกเนาะเสียงนกเสียงไม้ทางด้านซ้าย ก็เป็นป่าที่อาศัยของสัตว์ป่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะสัตว์ใหญ่นี่อาจจะไม่ค่อยมีนะครับการทําบุญนะครับผมไม่ว่าจะทําด้วยสิ่งใดเนะาะพระพุทธเจ้าท่านกา็สอนไม่ว่าการทําบุญด้วยใจก็บริสุทธิ์ด้วยใจบริสุทธิ์ก็เป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดนะครับการที่จะทําบุญใหญ่ที่สุดมหาสังฆทานก็คือการให้อาภายัยโอโซกร,รมให้แก่กันและกันทุกชาติทุกภพไปไม่จองล้างจองผ่านกันเนาะ เราก็ไม่ต้องไปชดใช้กรรมกันในชาติหน้านะครับผมก็ตัดขาดกันไปต่างคนต่างอ,อโหสิกรรมเข้าไปนะครับผมสมัยนี้ก็มีเรื่องแล้วมากมายเนาะที่ทําให้เราต้องเคเครียดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิถีชีวิตการใช้ชีวิตเรื่องการเมืองต่างๆก็เป็นเพราะเราไปแบกบไปยึดมันไว้นะ ต่างคนต่างไม่เจรจาไม่พูดกันมันก็มีแต่ความเดือดร้อนนะครับยิ่งเศรษฐกิจไม่ค่อยดีมันก็ทานให้เดือดร้อนไปกันหมดนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะครับผมเพียงจะบอกไว้ว่าถ้าเราไปยึดมันนะครับมันก็ยากที่เราจะวางมันก็จะหนักสําหรับเรานะครับผมทางสายกลางเนาะพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้ <c oughs> ขอภัยครับทางสายกลางก็เป็นความสุขที่ดีที่สุดเราก็ลงต่อไปเรื่อยๆนะ ก็ขาลงก็ไม่ต้องพักครับผมสบายแต่ขาขึ้นนี่จะตายก็จะมีที่พักอเรียกว่าทางขาลงเนี่ยที่พักมันจะน้อยกว่าขาขึ้นขาขึ้นจะมีเยอะกว่านะครับผมลงไปก็น่าจะประมาณสักสี่โมงสี่โมงบกว่าไม่รู้ว่าจะไปแวะที่ไหนพาเพ,นเพื่อนไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างเนาะแต่ถ้าแวะไม่ไ้ก็ต้องขออาภายัยเพื่อนนะครับผมเพราะมันเย็นแล้ว อาจจะแวะไปไหนไม่ทอยทันแล้วตรงทางลงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่เราสามารถจะมองวิวนะครับชมวิวไปาทางด้านบนได้นะครับผมก็เห็นทางที่เขากําลังสร้างอยู่นะครับผมตรงสะพานเนี่ยเขากําลังสร้างแต่ยยังไม่เสร็จเนาะเขาจะเทลูกหลังไว้นอกนั้นก็เป็นทางลาดยางแล้วนะครับผมมีจุดนะจุดเดียวหน่อยนึงนะที่เป็นแบบหินลูกหลังที่ยังไม่ได้เทอย,อยางตรงนั้นอีกไม่นานก็คงจะเสร็จตรงนี้ก็ลงมาจะถึงด้านล่างแล้วนะครับผมก็จะเป็น ตรงจุดตรงช่วงของอที่พักที่ขึ้นบันไดมาจากช่วงแรกนะครับผมใช้เวลาลขึ้นลงก็ประมาณ40 45นาทีประมาณนี้ขาลงเร็วครับผมขาลงนี่ประมาณ15นาทีก็ถึงแล้วขาขึ้นเนี่ยก็ถ้าคนปกติก็น่าจะ20นาที20นาทีถ้าเกิดว่าคนเป็นโรคความดันหรือคนอายุมากอย่างผมนี่ก็แน่าจะ ครึ่งชัง่วโมงประมาณครึ่งชัง่วโมงหรือ35นาทีก็น่าจะขึ้นถึงพักไปผมว่าพักบ่อยครับนะครับก็จะเป็นจุดตรงที่เราขึ้นมาตรงด้านแรกที่ผมถ่ายเพื่อนๆดูนะครับผมก็มีรูปปั้นครูบาอาจารย์อยู่ตรงนี้ให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชากันก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับผมนักทับนก็ขึ้นมาอยู่กันเรื่อยๆนะครับผมก็ยังมีตอนนี้สี่โมงสี่โมงกว่าๆแล้วก็ยังมีคนขึ้นไปเลยนะครับผมก็ด้วยความศรัทธาเนาะ เราก็ตั้งจิตศรัทธาล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันถึงแน่นอนนะครับผมทุกสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะครับผมมันก็อยู่ที่ใจนะเราเนาะเราหนักใจเราทุกใจไม่ว่าเรื่องใดก,ก็มากราบว่าขอกราบพระขออภัยับขอใช้ขอพรแล้วก็ขอกําลังใจท่านดีที่สุดนะครับผมเพื่อจะได้ก้าวเดินกันต่อไปเนาะมันป็นคนบนโลกนี้มันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกครับมันแค่เพียงแต่ว่าอ่า ถูกของเขามันอาจจะผิดของเราถูกของเรามันอาจจะผิดของเขานะครับผมถ้าเราไม่ปรับความเข้าใจเราไม่คุยกันเนาะหาตรงกลางไม่เจอมันก็จะแบ่งฝ่ายแบ่งพรรค่าพวกก,กกันไปเนาะพวกเองพวกกันแบกกันไปก็ปวดหัวเปล่าๆส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผมก็พยายามหลีกเรื่องอะไรที่เป็นการเมืองไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยกับนักศึกษาเพียงแต่ว่าเรา ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความคิดของคนบางคนได้นะครับผมคนที่เขามีอํานาจเขาใส่หัวขนเขาแบกไว้นะครับผมเราจะไปพูดให้เขาเปลี่ยนมันคงยากทะะนั้นเราก็เอาตัวออกห่างดีกว่าทําบุญบําเพ็ญบุญสร้างบุญสร้างกุศลเพราะว่ายังไงมนุษย์เสียยังไงเราก็ต้องตายนะครับผมไม่ตายวันนี้ไม่ตายวันนี้ก็ปีไปพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้ก็เดือนหน้าปีหน้ายังไงมันก็ต้องตายแน่นอนนะครับผมถ้าเรามานึกถึงว่า สิ่งเหล่านะั้นที่มีอํานาจบรารมีทั้งหมดมันก็จะสูญสิ้นไปทั้งหมดแต่พวกเขาเหล่านั้นเขาอาจจะยังคิดไม่ได้เนาะก็ภาวนาให้เขาคิดกันได้ไวๆนะครับผมบ้านบองเราจะได้สงบสุขด้วยเนาะนอ่ครับองค์หลวงพ่อขาวที่อยู่ทางด้านบนเนาะเราก็ลงมาถึงข้างล่างโดยปลอดภัยเนาะดยอำนาจบรารมีของหลวงพ่อให้เราขึ้นไปจนสําเร็จแล้วก็ลงมาโดยปลอดภัยนะครับผมส่วนด้านนี้ก็จะเป็นทางด้านล่างของวัดนะครับผมที่มีการ ทำบุญมีการไหว้ส่วนใหญ่ก็อาจจะมา,าถ่ายรูปแล้วก็มานั่งไหว้กันอยู่ตรงข้างล่างนี้นะครับผมบางทีมันอาจจะเย็นไปขึ้นไปมันอาจจะมืดนะครับผมก็มาไหว้ทางด้านล่างกันนี่รับก็มีพระองค์ต่างๆให้เราได้มาสักการะบูชากันมีสิงห์ด้วยนะมีสิงห์คู่นะครับทางซ้ายทา้งขวาตรงนี้ก็มีเป็นกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะครับข้ออีกตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับดูแล้วสวยงามดีนะ ต้องถ่ายรูปเก็บภาพไปดูกันด้วยส่วนด้านหน้าก็าจะมีเป็นเก้าอี้ให้นั่งเนาะเป็นม้านั่งนะครับผมสําหรับถ้าใครไม่ขึ้นไปเนาะก็นั่งรอคนที่ขึ้นไปก็ได้นะครับผมใช้เวลาก็เต็มที่ก็ขึ้นลงก็ไม่เกินชั่วโมงนึงเนาะแล้วก็นั่งรออยู่ทางด้านล่างด้วยที่วัดเขาก็จะมีไก่แจ้นะครับผมเนี่ยไก่แจ้ที่นี่เยอะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยเขาก็อยู่ที่นี่กันยังมีความสุขแล้วก็มีอิสระนะครับผมแล้วก็มีลอตเตอรี่นะ มีลอตเตอรี่ขายอยู่ทางด้านหน้าทางนี้ก็เป็นทางลงไปลานจอดรถนะที่เรา,เาขึ้นมากันส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นวิหารนะครับผมเป็นวิหารหรือโบสถ์แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปชมนะที่วัดก็จะมีไก่แก้นะครับผมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็ได้ยินเสียงนกยุงนะครับก็มีนกยุงอยู่ที่นี่ด้วยดี๋ยวลองหาดูว่าจะเจอไหมได้ยินเสียงอยู่นี่นครับอยู่ข้างบนก็มีเหยู่ตัวหนึ่งน้องนกยุง ก็น่าจะได้เวลาใกล้เขาที่จะนอนแล้วเนาะมันก็ใกล้ค่าแล้วเป็นใหญ่ไก่หรือว่านกยุงเขาก็จะพักผ่อนกันช่วงโตพีคค่าไปแล้วเนาะเขาก็ออกหากินกลางวันกันน้องไก่ตัวนี้เขาก็นอนอยู่บนต้นไม้นะครับเตรียมใส่ขนที่จะนอนแล้วบางตัวก็แบบว่าหาที่วางไข่ก็มีนะครับเป็นตัวเมียน้องไก่ตัวเมียเดี๋ยวผมหันกล้องให้เพื่อนๆดูเลยครับเตรียมหาที่นอนกันแล้วครับผมมันเย็นแล้วครับผม พบค่ำแล้วก็จะหาที่นอนกันนู่นครับข้างหลังอยู่ทางข้างหลังก็มีเขาก็นอนบนขอนไม้นะครับผมสวยดีเนาะนี่คอสีฟ้าสวยงามสง่านะครับผมแต่ว่าไม่โชคดีวันนี้ไม่เห็นเขาลำแผนให้ดูเขาก็นอนอยู่ตามนี้เนาะเขาก็มีความสุขอยู่รอดปลอดภัยอยู่อย่างมีความสุขตรงนี้น้องลูกยงตรงนี้ก็อยู่กับไก่เนาะก็อยู่กันได้เนาะเออนอนด้วยกัน อยู่วัดเดวยกันอยู่บ้านเดียวกันนะก็หาจิกหาอะไรกินใบไม้กินอะไรกันไปนะเพิ่งพาอาศัยคนคนละอะเร่าว์คนละพันก็ยังอยู่กันด้วยแต่มนุษย์คุยภาษากันรู้เรื่องแต่อยู่กันไม่ได้ก็แปลกเลยนะเอออยู่หนงนกยุงกับไก่เขาอยู่กันได้นะครับอยู่ด้วยกันแบบสามัคคีเนาะเราต้องดูตัวอย่างกันบ้างนะครับผมทะเลาะกันทุกวันเออความคิดเนาะ ความคิดเราไม่เหมือนกันก็หาว่าความ,าม,มคามิดของอีกคนหนึ่งไม่ดีทั้งๆที่มันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกคุยหากันจูนหากันได้เนาะคนเราคุยกันรู้เรื่องคุยภาษาเดียวกัน<ๆ>เขาก็ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับคนเนาะมีอาหารมีอะไรให้เขากินเนาะก็คุ้นเคยกับคนเพราะว่าอยู่ที่นี่ไม่มีใครทำร้ายเขาก็อยู่กันอย่างสงบสุขยังมีความสุขนะ <t ries> <c oughs> แพ่อเจบนก็ให้อาหารนะครับแต่นกยุงไม่รู้สายตาสั้นหรือเปลามองไม่ค่อยเห็นน, <c oughs> นี่ก็เป็นน้องนกยุงอีกตัวหนึ่งเนาะนี่จะเป็นน่าจะเป็นตัวหนุ่มกว่าครับสีแปลกๆสีจะยังไม่ค่อยเข้มเหมือนตัวที่มีอายุเยอะนะครับผมอยู่รวมก,กันกับไก่นะครับเยอะเต็มไปหมดเลยก็ <c oughs> <c oughs> ข้างล่างนะครับผมลานจอดรถก็จะมีของ มาขายนะครับผมมีมะละหวานเนะเาะมีมะม่วงส้มโออะไรอย่างนี้ครับให้เราซื้อไปฝากคนที่บ้านกันก็ได้นะไปกินกันหน้น้อยนองน้อย,นอย,นอยหนาก็มีแวะมามาเที่ยวก็ออกมาอดหนุนกันเนาะยิ่งเย็นยิ่งเงียบถ้าเป็นช่วงในวันธรรมดาคนก็ยิ่งน้อยครับผมมันไม่เหมือนวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดน,นัดขัดตะเลิกเนาะจะมีคนเยอะกว่านี้นะครับผมน้ำผึ้งก็มีขายนี่ โอโคโดก็มีขายพุทราก็มีขายลูกแปลกๆเนาะถ้าไม่เคยเห็นก็มาดูกันได้ที่นี่มีของขายให้เราได้ซื้อกันเยอะแยะเลยตงรงลานจอดรถก็เจอลูกนกยุงนะครับผมเพึ่งตัวเล็กมากเลยนี่ครับขนเขายังไม่แข็งเลยนะครับผมน่ารักดีนครับกําลังใส่ขน,นมีงอนด้วยสวยงามเนาะอันนี้เป็นนกยุงลูกนกยุงน่าจะเป็นตัวพูดแต่เป็นตัวเล็กอยู่นะครับผมมาหาดูได้กันที่นี่เนาะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดเทพบุญญาลามนะครับผ่านมาเห็นหลวงพ่อขาวก็เข้ามาแวะเวียนมาเทีย่ยวมาชมมาทําบุญกันได้นะใครติดถั่วมาก็ได้นะครับผมเอามาเลี้ยงนกยุงมาเลี้ยงไก่แจ้แถวๆนี้นะครับผมก็มีความสวยงามและมีความเป็นสงบร่มเย็นนะครับผมอิ่มบุญนะครับได้ทําบุญเล็กๆน้อยๆสิบบาทยี่สิบาทก็ทําได้นะครับผมทําแล้วเกิดความสบายใจคลิปนี้ก็ต้องขอตัวเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้ากับชัยนัทออนถั่วท่องเที่ยวไปได้วยกัน คลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ